รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ผนึกกำลังจัดคอนเสิร์ต H4H Heart for Heroes รวมพลังไทยส่งใจไปซีเกมครั้งที่ 32 ในโครงการ Heart for Heroes ภายใต้โครงการจัดกิจกรรมสร้างกระแสการชมและเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 โดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนายวิบูลย์จำปาเงิน รองผู้ว่าการฝ่ายบริหารของกกท.และตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยนำโดยออมสินออนวีนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย วิวกุลวุฒินักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย และเอสสุบสง่าวรวงศ์นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย พร้อมประชาชนร่วมชมคอนเสิร์ตจาก2ศิลปิน มีน โฟอีฟ ส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยกันอย่างคับคั่ง
อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับร่วมส่งใจไปเชียร์นักกีฬาแข่งขันซีเกมณสหราชอาณาจักรกัมพูชาครั้งที่ 32 ในครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่ารายการที่เราส่งกำลังใจให้ไปเชียร์นักกีฬาที่จะคว้าชัยชนะให้กับประเทศชาติของเรานะครับคือนักกีฬาต้องการขวัญและกำลังใจในการเชียร์เพื่อที่จะเป็นแชมป์ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าชนะก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับ